สวัสดีครับ ผมหนุ่มธรารักษ์ดินครับ วันนี้ผมมีที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ มาให้รับชมอีกแล้วนะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดแปลงที่ดินสวยๆ ของเรานะครับ พิกัดของที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแซง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทครับ ขนาดของที่ดิน 19 ไร่ 3 งาน 96 ตารางวา หน้ากว้างติดถนน 118 เมตร ยาว 270 เมตร มีถนนสาธารณประโยชน์ทั้งหน้าแปลงและหลังแปลงเลยครับ ราคาของที่ดินนะครับ ยกแปลง 2,590,000 บาท เฉลี่ยต่อไร่ ไร่ละ 130,000 บาท เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง มีโฉนดพร้อมโอนครับ ที่ดินของเรามองเห็นวิวเขารอบด้าน บรรยากาศดีมาก เหมาะสำหรับอยู่อาศัย ทำการเกษตร ซื้อเก็บเก็งกำไร หรือปล่อยเช่า ก็คุ้มค่ามากๆครับ ที่ดินอยู่ห่างจากอำเภอหันคา โรงพยาบาล ที่ว่าการอำเภอ สถานีตำรวจ เทศบาล 24 กิโลเมตร อำเภอวัดสิงห์ วัดปากคลองมะขามเฒ่า 25 กิโลเมตร อำเภอเมืองชัยนาท สวนนกชัยนาท 40 กิโลเมตร และอำเภอเมืองอุทัยธานี วัดท่าซุง 44 กิโลเมตรครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจ นัดชมที่ดินได้ที่เพจ ที่ดินบ้านรถ ซื้อขายครบ จบที่เดียว 095 807 8999 097 156 5392 ผมหนุ่มธรารักษ์ดิน ยินดีให้บริการ ขอบคุณครับ